SP ตัวที่ 2 สายค้อนมาแล้วปู่กระบี่ SP ร่างที่ใครหลายๆคนต่างเฝ้ารอหา เดี๋ยววันนี้เราไปลอง test ดวงกัน
หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจันแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับกับตัวละครใหม่ล่าสุด SP ตัวที่ 2 ของสายค้อนนะครับ นั่นคือปู่กระบี่ อยู่ดีๆ ก็โผล่มาแบบไม่ให้รู้เนื้อรู้ตัวกันเลย เรียกได้ว่าคาดเดาไม่ออกจริงอยู่ๆเขาก็โผล่มานะครับ โดยตัวละครตัวนี้นะครับจะเป็นตัวละครที่ เรียกได้ว่าน่าสนใจในความสามารถมากๆเลย ทางนี้ทางนั้นจะ มีโอกาสเปิดได้แค่ไหนนะครับ กับ 160 ใบกับ 3,100 เพชร วันนี้จานมาเปิดเป็น stage ที่ 1 ก่อนนะครับ คลิปรวมกันอยู่ในคลิปเดียวแหละ แต่วันนี้ทนไม่ไหวแล้วครับ 160 ใบ อยากจะเปิดให้มันรู้เรื่องว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าการันตีจานคิดว่าน่าจะไม่ทันจริงๆสำหรับ 400 ใบใน 8 วันนะ เพชรก็แทบไม่มีด้วย นะครับ จานเองก็อย่าได้ขอเหมือนกันนะ ตัวนี้ละครมันเก่งมากและสวยมากจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับหากว่าเราเนี่ยเปิดทำ4ดาวเหลืองได้ก็ได้ตั๋ว10 ใบนะครับ5ดาวเหลืองได้ตั๋ว15 ใบบวกที่อัพค่าจิตค่าสัมพันธ์นะครับ เปิดได้1ดาวแดงตั๋ว25 ใบนะครับ2ดาวแดงตั๋ว50 ใบแล้วก็กระดูกนะครับ ตั๋ว50 ใบใน3ดาวแดงนะครับ4ดาวแดงได้ตั๋วอีก50 ใบครับแล้วก็ถ้าหากว่าคุณเนี่ยทำ5ดาวแดงภายในตู้มันยังอยู่นะครับก็รับไปเลยนะครับ skin สีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้สวยๆกันไปเลยนะครับ โคตรเท่โคตรสวยเลยนะครับ skin นี้ เรียกได้ว่าร่างเดิมก็สวยนะร่างเดิมก็เท่ก็สวยครับนี่ ร่างเดิมอ่ะ เท่แล้วสวยแล้วไม่จำเป็นต้องมี skin ก็เท่ได้อ่ะ เจ็ด กระบุอ่ะปุกระบุอะไรอ่ะปู่กระบี่เจ็ดสังหารร่างแขนหายด้วยเห็นไหมร่างเสียแขนไปหลายๆคนวนหามาเลย SP นะครับมาเดี๋ยวเรามา test ดวงกันดูนะครับโดยจานเนี่ยจะขอเปิดเป็นคนที่เขาเนี่ย เขาเรียกว่านะ รักและปกป้องดีกว่านะครับอย่างหลานอย่างนิ่งหลงหลงนะครับอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่นิ่งหลงหลงร่างชุดจีนเขาอาจจะจำหน้าไม่ได้นะแต่จานขออนุญาตถอดก่อนนะครับ
我是七宝琉璃宗的战。
ถอดเปลี่ยนเป็นชุดไทยเปลี่ยนเป็นแบบดั้งเดิมด้วยนี่นิ่งหลงหลงแบบฉบับดั้งเดิมนะครับไม่เห็นนานเลยใช้แต่ skin นะครับมา กระดูกเฉพาะลืมพูดไปนะครับ30 60 90 เหมือนเดิมนะครับมีสิทธิ์ลุ้นปู่กระบี่ด้านในตู้นะแล้วก็150นะครับเป็นทางด้านของหัว ธงแดง30นะครับ230เป็นกระดูกส่วนแขนครับ SP นะครับแล้วก็เป็นทักษะ ทักษะที่4สาย1นะครับแล้วก็เป็น320นะครับเป็นกระดูกส่วนอก นะทักษะที่4อีกสายหนึ่งเรียกได้ว่าคนละแบบคนละสายกันเลย โดยทักษะเนี่ยเดี๋ยวเรามารีวิวกันในทีหลังแล้วกันนะครับขอให้มันออกแล้วกันตอนนี้10ใบแรกครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโชคชะตาจะนำพาเรามาทางนี้แค่ไหนนะครับ ขอเพียงเราเนี่ย เชื่อมั่นครับโอ้โห เชื่อมั่นไปดิ
冰雪。
มา160ใบเราต้องมีความเชื่อมั่นครับแต่ถ้าไม่มีกระดูกเฉพาะนี่ตัว damage รีด damage ได้ไม่สุดกันทุกตัวเลยนะ มา20ใบครับ เราจะเปิด90ใบแล้วก็ไปลุ้นนะครับเพราะว่ามันจะมีของรางวัล step ด้วยจารย์ต้องลุ้นโอกาสที่จะออกให้ได้มาก30ใบ ปู่กระบี่มาแล้วโอ้โหเป็น SP ตัวแรกที่ออกไวที่สุด ไม่เคยมี SP ตัวไหนออกไวเท่านี้นะจากประสบการณ์การเล่นเกมนี้มาครับ ตัวนี้30ใบ ถ้าเปิดตัวโคตรเท่โคตรอลังการปู่กระบี่ SP นี่มีทักษะขึ้นให้ด้วยนะครับ เขาเปลี่ยนเขาเพิ่มอะไรนะเขาเรียกว่าเพิ่ม ฟังก์ชันนะครับ โอ้โห มาไวเกิน อ่ะถ้ามาแล้วนะครับเราก็ยังไม่รับของรางวัลต้องเปิดได้อีกดาวหนึ่งนะ เราเปลี่ยนเป็นของเทพสมุทรครับของด้านในจะเป็นของ5ดาวใน6ดาวเต็ม หุ้ย6ดาวชิ้นหนึ่งนี่โคตรว้าวเลยพลังบูสต์ขึ้นมาเป็นมหาศาลครับแนะนำให้เลือกอกกับหัวนะครับอกหัวเท่านั้นนะไอ้พวกแขนมันหาง่ายครับ มา โหยมาไวเคมไวซ่อมไวครับ อย่างนี้ โอ้โหปื้มปริ่มปื้มปริ่ม เฮ้ย <laughs> 40ใบ2ตัว เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ละ โอ้โหโคตรเท่ปู่กระบี่ เชี่ย40ใบ2 SP ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมถ้าทำทัน4ดาวได้ก็ได้ของครับเดี๋ยวเราค่อยไปทำก็ได้เปิดให้ได้90นะครับ เฮ้ยเชื่อไหมว่าจังหวะเนี้ยถ้าเปิดกล้องอยู่จะเห็นว่าจานยิ้มแบบ ยิ้มไม่หุบอะ ยิ้มไม่หุบครับงานนี้ คือ40ใบ2ตัวนี่คือโคตรกำไรแล้วนะ กำไรเลยอ่ะจานไม่คิดว่าการมีตั๋วแค่นี้จะเปิดได้5ดาวแดงหรอก มันเป็นไปไม่ได้ครับ ทีนี้จารย์จะรู้แล้วว่าตู้กายแท้จารย์จะไม่สนใจอีกแล้ว และตู้ SSR บางตัวจารย์จะข้ามด้วย โอ้ยสีทองอ่ะสีทองมันใช้กล่องปะวะ หน้าตาคุ้นๆเหมือนปลากระเป้า โอเคปักกระเป้า อีก20ใบเราจะเปิดกล่องได้ครบ3กล่องนะครับ ส่วนกระดูกเฉพาะ2ชิ้นจันไม่น่าทันว่ะเสียดายเลยเนี่ยถ้าได้ตัวละครมาขนาดนี้เราไม่ได้กระดูกเฉพาะอ่ะ เสียดายเลย งานนี้ แต่น่าจะถึงมั้ง8วันที่เหลือ กินแกรบอีกแล้วตรู โอ้ยยังก่อนอันนี้จานเลือกคาดหวังอะนะ สบายใจนะครับแป๊บนึง20ใบ มา อย่าไปเลือกธง20นะเลือกตัวดีกว่าโอกาสได้ปลูกกระบี่ธงอะมันได้ใช้เยอะก็จริงนะแต่ว่าเดี๋ยวใช้ที่หลังนะครับ เพื่อนโน้ตสนใจสัก1ใบไหมเพื่อนกูสอนมึง1ใบ ฮะ
อะไร
สนใจไหม
เป็นอะไร
ปั๊บเอ้ยยังกุ๊บ โอ้โหหมาลมกายแท้ด้วยเนี่ยเห็นในตาตีฟ้าว่าแล้ว โอ้โหตัวแรก อะไรเอาปะ อะไรไหม มันแต่คิด
มาดิกูไปสุดท้าย
เอ้ยโอเคมาน้ำ ตอนนี้ต้องการทำดาวน้องพอดี อ่ะเดี๋ยวจานให้เพื่อนจานเปิดอีกสักใบสุดท้ายแล้วกัน
อันเนี้ย
อันนั้นแหละ
但为
ตัวละครที่เรียกได้ว่า
สุดยอด
150ดาวแดงถ้าทำป่านนี้นะ โอเคเฮ้ยจานลืมไปว่าจานทำไอ้นั่นได้ อยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่ อ๋อนี่ไง อย่าลืมนะเวลาที่ได้ตัวมาแล้วมาทำดาวด้วยนะครับเพราะว่ามันจะได้กล่องเพิ่มนะ ถ้าคุณยิ่งพอดวงดีอ่ะทำได้ต่อเนื่องอ่ะ มันจะเป็นตัวที่ หมุนนะหมุนเวียนมาได้เรื่อยๆเป็น100ใบนะ ถ้าจานพอที่จะพอมีดวงนะ ถ้าเหยียบ1ดาวแดงได้ตั๋ว25ใบนี้ได้ไปต่อนะเนี่ย ถ้าพอมีดวงนะวงเล็บไว้ตรง วงเล็บไว้ในใจ70ใบที่เหลือ อย่างน้อยก็มีรีวิวให้น้องๆดูแล้วนะครับแต่อาจจะ ขาดกระดูกเฉพาะนะครับน่าจะขาดกระดูกเฉพาะ หลายๆคนน่าจะถามกันนะครับช่องแชทน่าจะถามกัน ระเบิดระเบ้อเกี่ยวกับเอ้ยจานตัวโอ้สีทองอีกอะตัวอะไรวะ โอ้โหใส่หลานมาหลานวะ ไอ้จานขออนุญาตไป ใส่ตัวเขาเองหน่อยได้ไหมแป๊บนึงนะ เอาน้อยๆดีกว่า ใส่ตัวเขาเองมาเดินนะครับเผื่อเขาจะมาเพิ่ม เป็นไงทริค โอ้โหค่าไอ้นี่ไม่มีด้วย อย่างโจรน่ะไม่ได้เล่นกิจกิวไว้ มันใส่ได้เลยปะวะ หรืออีกเลเวลหนึ่งอ๋อมันเลเวล25ครับเฮ้ยถังซาน ไม่ใช่นี่ว่ะถังซาน SP คนละตัวกัน อ๋อนี่อยู่นี่ เชี่ยโคตรเท่โอ้โหท่าเดิน ปิง เกาะขา มา50ใบนะครับ มันต้องเปิดได้ต่อถ้าเปิดได้ต่อเนี่ยมันไปได้นะมันได้ตั๋วฟรีไง มันไปได้แน่นอนอ่ะ5ดาวแดงอ่ะ ถ้าใครต้องการทำ5ดาวแดงจันสำรองตั๋วไว้ประมาณ 500-600 ใบนะ ถ้าพอแบบพอดวงได้หน่อย 500-600 ใบ น่าจะพอมีโอกาสได้ เขาเรียกว่าอะไรลืมตาอ้าปาก โอ้สีทองว่ะน่าจะ เปลี่ยนตู้ปุ๊บเกลือปั๊บว่ะ โอ้โหมาหมดเลยว่ะนิ่งหลวงหลวงปู่กระดูก สำนักนี้มาหมดเลยว่ะ สำนักหอแก้ว น่าจะ ไปต่อยากนะครับต้องรอลุ้นไปเรื่อยๆแต่ต้องเปิดจากตู้นี้แหละเพราะว่าอย่างน้อยถ้าได้กระดูกที่มันเป็น6ดาวนี่คือกำไรเลยอะเอาไปใส่เสือก็ได้ถึง6ปีกมันไม่ถึงปู่กระบี่ไม่สุดทองอีกแหละ โอ้โหกายแท้ปู่พิษ เป็นไงจิตสัมผัส นี่150นะครับโอ้โหอีกไกลเลยอะแต่230จานคิดว่าจานทันนะแต่320เนี่ยมันยากมากเลยอะ ไม่มีกิจอะไรมาขั้นมาเสริม โอเค เรียบร้อยนะครับอ่ะอย่างน้อยๆก็ได้มาส่วนกระดูกแขนกับกระดูกอกเนี่ย น่าจะยากอกอะยากแน่แต่แขนอะถึงได้ กับจำนวนเวลาที่เหลือแต่ส่วนอกนี่ คือถ้าจะได้อกก็คืออย่างเดียวเลยเราต้องเปิด ให้ได้เนี่ยเปิดให้ได้1ดาวแดง ให้เปิดให้ได้นี้ได้ตั๋ว15มาต่อแล้วต้องให้ได้1ดาวแดงได้ตั๋ว25มันจะมาเสริมเราได้ ยังไงก็ต้องออกตัวครับ ยังไงก็ต้องออกตัวถ้าออกตัวมา1ตัวนี่คือเราได้ไปต่อแน่เพราะว่าตั๋วมันจะได้ไปเรื่อยๆไงเนี่ยมันจะได้ไปเรื่อยๆครับ มันจะได้แบบดาวละ25นะครับพูดง่ายๆว่าเราเปิดได้1ตัวเราจะได้ตั๋วคืน25ใบอ่ะ แต่ช่วงหลังมันออกช้าไปนิดนึงก็เลย อาจจะเอื้อๆหน่อย
หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัวละครปู่กระบี่ SP นะจานก็สุ่มให้เพียงคร่าวๆแล้วกัน170 180 ใบเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวจานก็เปิดต่อนะครับตอนนี้ได้172 ใบ เดี๋ยวก็ใช้เพชรซื้อรายวันนะครับเท่ากับว่าจานจะใช้ประมาณ840 เพชรจานเตรียมกลม850 เพชร10 ใบ ในเวลาน่าจะเปิดได้ประมาณ3รอบก็30 ใบ30 ใบ230 230 ได้อยู่แล้วชัวร์ 100% ครับแต่กระดูกอก ไกลไปว่ะ ซึ่งหาตัวในเวลาอันสั้นขนาดนี้ต้องมีกิจกรรมมาเสริมถ้าไม่มีกิจกรรมเสริมยากมากเลย ยังไงใครอยากได้สำรองไว้ไต้หวันอีก1เดือนเจอกันนะครับไม่ใช่สิ2เดือนเพราะว่าไต้หวันต้องรอมังกรขาวเข้าก่อนก็ใช้เวลาประมาณเดือนนิดๆเพราะว่ามันเลทวันมารอมังกรขาวเข้าแล้วก็ปู่กระบี่ก็จะเข้านะครับแต่ให้อาจารย์แนะนำเนี่ยก็คงต้องรู้กันแล้วนะว่าควรเลือกตัวอะไร ปู่กระบี่ที่ได้ skin หรือมังกรขาวที่ได้ skin เสียเย่ ซึ่งจารย์เลือกปู่กระบี่แน่นอนกระบี่สีแดงแรงฤทธิ์ขนาดนี้ ทั้งสวยทั้งเท่ขนาดนี้จะไม่มีมันได้ยังไงนะ ถึงตอนนี้จารย์จะอด skin ปีปีตรงไปแล้วหนึ่งนะแต่ว่าตู้หน้านี่จารย์จะสะสมตัวเอามาแบบถมที่ตรงนี้เลยเอามาถมให้หมดอะ หวังว่าจะได้แล้วกันนะครับ ไงจารย์ก็ฝากน้องแบงค์อีกทีนึงนะ ตัวแทนหมู่บ้านนะครับน้องแบงค์จารย์ฝากอีกทีนึงสำหรับ skin ปู่กระบี่จะได้มีรีวิวกันในช่องของเรานะกูได้ฟันก็ให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนนะครับคิดจะเติมเงินคิดถึง Stella Gold Plus ลิงก์ใต้ description ได้เลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากเห็นการรีวิวหรือว่าการทำ skill เนี่ยลองคอมเมนต์ก็ได้นะบอกจารย์ครับรีวิวให้หน่อยครับอยากดูแล้วอะไรเงี้ยคอมเมนต์กันไว้ได้นะคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวนี้ก็พูดกันไว้ได้นะครับว่าเอ้ยมาไวจังทำไมเท่จังทำไมสวยจังอยากได้อะไรเงี้ยก็คอมเมนต์พูดคุยเป็น community กันได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย